สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพมาตุกหม่องทุกบอนครับ จะได้เนาะอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นลมออกอยู่ดีมีแห้งกันบ่โอ้โหคนอยู่พี่น้อง ผมกะ พอง่อยๆนี่ครับ ฟื้นตัวพอได้ดีครับก็มายามรอบ ปลาคอครับ อยู่บริเวณนี้สี่หลังพี่น้อง ก็มาดูน้ำเบิ่งกันครับมามีโตบ่ โอ้ยบ่เขาครับ บ่เขาหลังนี่บ่เขา หลังต่อไปครับ ใส่หม่องน้ำท่วมพี่น้องมันจะปลาหยา เดี๋ยวก่อนนั่นหลังนั่นเขาพี่น้องเดี๋ยวก่อน นี่ครับใส่อยู่ใกล้ๆกันนี่หลังหนึ่งครับ โอ้หลังนี่เห็นหัวแล้วครับนี่ หัวขาวๆเบิ่ง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปไหน โอ้โอ้โอ้สองตัวพี่น้องก็บอกหอยหน่วยหนึ่ง หลังนี้เขาสอง หลังเคยได้ปลาสโดเฮากับปลาคอเดี๋ยวก่อนนี่ เขาบ่ ไม่มีหยังครับ บ่เขา หลังนี้บ่เขา ครับ บ่เขา มาเขาหลังนี่ครับสองตัว ตัวใหญ่กว่าเถียวก้อนนี่อยู่ เขาคู่เลย นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ ตัวนึงกับประมาณ หกขีดตัวนึงก็สิประมาณ สี่ขีดห้าขีดนี่ละ อ้าว หมองนี่สามหลังอยู่น้ำกันใกล้ๆกัน ได้สอง นี่หลังหนึ่งครับพี่น้องอยู่ในในผม เดี๋ยวจังเอาผมเอาเปล่าก่อนพี่น้องจังไปดุนไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับพี่น้องทางพยายามรอบ แต่ปลาแต่เครือใหม่ครับ โอกแห้งไปลำบากอยู่ ต้องเอามีดเอาผ้ามา ทางเป็นปองเป็นทางไปครับ หนูปูปีกกระไรพี่น้องกระจอนกระแต กระลอก แต่ก็บริหารสะอาดหรอกมัน มานี่ก็จะเป็นบุงครับตัวนี้เป็นคุย ตัวนั้นก็จะเป็นบุงคือกันครับพี่น้องบุงออกไปทางโดม ตัวนี้จะเป็นบุงเข้ามาบุงสอนกันอยู่นี่สามสี่บุงครับ แต่น้ำบ่หลายครับน้ำบ่ขึ้นหลาย ปีที่แล้วนั้นขึ้นหอดพี่พี่น้อง ปีนี้อยู่พูนครับพูน น้ำครับ ลงไปห้าหกเจ็ดว่าพุ่นละ ประมาณเกือบสิบเมตร น้ำบ่หลายครับปีนี้ปลาก็เลยบ่หลาย ครับให้เบิ่งบรรยากาศ บริเวณที่ ดักลอบ ปลาคอ น้ำ ครับบุง บุงก็จะมีเป็นพวกปลาหยาปลา จอกแหน่ปลาตบน้ำ ปลาก็บ่ได้ยินเสียงสวดปบปบปบแล้วบ่คือปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมานี่เสียงออกมาแนวนี่เสียงปลา หน่อยปลาใหญ่กบกบกับกับ มายามมือได้ก็ได้มือนั้น หกตัวเจ็ดตัวสิบกว่าตัว อันนี้มีจีดีอยู่พี่น้อง น้ำบ่หลายปลาบ่หลายผม มาเบิ่งหลังแหลกกันอยู่นี่ครับ อยู่ในไม้นี่แถวนี้ คือบ่เห็นหลอบเลยพี่น้อง เอา บ่เห็นหลอบ หลอบไปใส่บ่ใส่ไว้นี่ บ่เห็นเลย คนอันนี้ เอาปลาไปบ่แม่นนะ เบิ่งครับ ไปหลังต่อไป โอ้จริงสิล่ะพี่น้องเลย หาอยู่หากินก็ดี ใส่ไว้แล้วก็หาย ปีนี้ก็เสียไปหลายหลังนะปีที่แล้ว ที่ผ่านมาก็เสียไปยี่สิบกว่า ปีนี้เริ่มเสียแล้ว นี่ครับหลังหนึ่งก็อยู่นี่คือพอเห็นอีกคือกัน หลังอยู่นี่ก็บ่เห็นพี่น้อง ใส่ไปนี่ครับ เสียอีกแล้ว หายอีกแล้ว โอ้ย บ่เห็นสองแล้ว ครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ซึ่งอดว่ายั่งอยู่เนาะหลังนี่ คือมีจีดี หมุนป่าเขาด้วยก็ โอ้ยมีป่าหางแดงตัวหนึ่ง นี่ครับปลาหางแดง ปลาหางแดงกับเขาพี่น้อง รอบสอมบ้อนแล้วครับเปลี่ยนด่างบ้อนแล้วมันก็เลย เป็นปลาบุยเขาปานไหนละ เดี๋ยวผมเอาปลาออกก่อนพี่น้อง ใส่อย่างนี้อีกหลังหนึ่ง เงียบมิดจีดี แต่ว่าที่เป็นดอกของขวง ดอกคือบัวตรง บ่มีหยัง มีคนมายกเบิ่งบ่ดอกบัวตรงเลย ไปหลังต่อไปครับ หลังนี่ก็เปลี่ยนด่างใหม่ มันก็เห็นพ่อโตอยู่ครับ มันก็มีปลาเขาอยู่ เงียบบ่มีหยัง บ่เข้าครับแถวนี้บริเวณ ป่าบ่เลาะหรือป่าบ่มีเลยบ่ ครับพี่น้อง ออกมาหาเรือเรือก็สิจอดอยู่ท่าโดมแนวนี้ครับ ส่วนในทางก็พยายามมีหลงเฮาครับ มีแต่ปลา ครับไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกอยู่สองสามหลัง มาหอดไม้สุดท้ายพี่น้อง ไม้นี่ก็ สามหลัง เหมือนกันนะสิมี อ้าวมันนกโคตรบ่ค่ะค่ะ นี่ครับ บุงตัวผมว่านะครับ บุงออกมาตัวติดโดมครับ อันนี้ฟังโดม มันก็เป็นบุงเขาไปหาเป็นคุยเป็นบุง แต่ก็บ่มีป่าครับเนาะ เงียบพะโล เอามาใส่ร่องบุงเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ป่าหลายครับผมก็ใส่อยู่คลองนี่ครับนี่ ว่างดอกแบบนี้ก็เขาดีครับเขาทุกมื้อเขาทุกงามมายาม ปีนี้มันน้ำบ่ท่วมน้ำบ่หลาย กับยามน้ำท่วมเราก็ใส่น้ำปองน้ำทางจังซี่ล่ะพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได คือเงียบแท้ โอ้มีไปไทยตัวหนึ่ง เอ้าหอนเอาหรอก นี่ละก่อน ครับทำต้น เงียบอีก บ่มีหยังเลย หลังต่อไปครับ พี่น้องหอดหลังสุดท้ายก่อนพี่น้อง หลังนี้ก็เคยได้ปลาคอปลาสโลอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่ถือมัน สองเที่ยวแล้ว เบิดแล้วบ่ คือบ่มี เงียบมิด บ่มีหยัง อ้าวใส่วันนี้ละอีกสักก่อน ครับพี่น้องสำหรับยามรอบมื้อนี้ก็ มาหอดช่วงสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บุโซบ่มานเลยครับ ยามรอบสิบเอ็ด สิบสองหลังทั้งเบิด อ่าไม้ละสามหลังสี่หลัง สองสามไม้ ไม้ในบุงนั่นก็บ่มีหยังพอโตพี่น้อง เราบ่มีมีปลา อ่า ปลาอีไทยตัวนึง ได้บอนเอา เอาไว้หันก่อน นี่ครับบุงมันก็จะมีผักตบผักหยังแนวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ผักตบนี่ แต่ว่าป่าบ่หลายพี่น้อง น้ำบ่ขึ้นหลายปลาบ่ขึ้นมาหลายแล้วมันก็ เลยบ่ค่อยมีปลา ท่านี้ก็ปลาน้ำใบหลาบ ครับท่านั้นเป็นทางตะวันตกของบุงตัวนั้น ครับสรุปแล้วก็คือ มื้อนี้ได้ปลาหลังเดียวครับแต่ว่าสองตัวก็ตัวงามอยู่พี่น้องกันใดแนวนั้นจัก สี่ห้าตัวก็สิมีอยู่จักสองโลกว่าๆอยู่ที่ ว่าสองตัวจังไดก็ได้โลอยู่ ก็ เอาไว้พบกันโอกาสหน้าครับว่าปลาสิเขาบ่ มันสิเขาเป็นช่วงๆนั่นล่ะพี่น้องบางเทื่อสองมื้อนี่ก็บ่เขา อาจสิไปอีกจักสองสามมื้อนี่ก็สิเขา จังซี่นะพี่น้อง มันแล้วแต่ปลาเลาะหากิน คันปลาหิวขึ้นมา หากินเลาะฟังเลาะปลาเลาะบุงแนวนี่พวกคบคบกับกับยามมื้อแลงนั่นอันนั้นได้โลดแล้วครับพี่น้อง ถ้ามันเงียบนี่มันก็บ่ได้ปลาบ่ขึ้นมาหากินมันบ่เลาะเนาะพี่น้องเนาะ ครับท้ายก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรงกันครับ อ่าความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อลมหนาวก็ออกมาแล้วครับพี่น้องรักษาสุขภาพกัน ครับ ก็สวัสดีครับ